คุณกำลังแหกทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์อยู่ คุณกำลังโกง Space and Time มันเป็นไปได้ยังไง ไปชมกันครับผม กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องญาติสนิทมิตรสหายบ้านใกล้เรือนเคียงข้างระเบียงเลยริมรั้วนะครับพวกผมอีกเช่นเคยนะครับกับ DJ Tar มหาประลัยนะครับวันนี้เราอยู่กันด้วยกันในรายการเล่นน้ำลายขยายความคิดนะครับ EP ที่ 7 นะครับเนาะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยพี่ชิตไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อนเลยนะครับเพราะว่าพี่ชิตกลัวเขาหาว่าบ้านะครับแต่ในฐานะที่ผมเป็นลูกหาบของพี่ชิตแล้วเนี่ยผมจะยอมโดนด่าเองนะครับวันนี้ผมจะมาแถลงให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับใครจะว่าบ้าก็ถล่มกันเข้ามาได้เลยนะครับก็อย่าลืมพิมพ์สาธุ99กันด้วยนะครับผมณที่นี้นะครับว่าแล้วก็ไปดูกันเลยฮะ วันนี้ผมจะพาไปเจาะลึกเกี่ยวกับฟิสิกส์นิดนึงนะครับผมสำหรับใครที่ไม่ถนัดนะครับก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผมและวันนี้ผมจะขอนำเสนอ3หัวข้อดังต่อไปนี้นะครับผมก็คือ1เลยเนี่ยหากคุณถือบิตคอยน์เรากำลัง Cheat on Space นะครับ2เนี่ยหากคุณถือบิตคอยน์เรากำลัง Cheat on Time ครับผมและหากคุณถือบิตคอยน์เรากำลัง Cheat on Space and Time เรากำลังแหกทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์นะครับการที่เราจะเข้าใจสัมพัทธภาพได้นะครับคุณจะต้องมีพื้นฐานทางเรื่องของแรงและก็การเคลื่อนที่แล้วก็เรื่องของแสงนิดหน่อยนะครับก่อนอื่นผมจะพาไปชมความไม่สมบูรณ์ของไอน์สไตน์และความไม่สมบูรณ์ของนักวิทยาศาสตร์ท่านอื่นๆกันด้วยนะครับผมขอเล่า3คนเท่านั้นก็คือกาลิเลโอ นิวตันและก็ไอน์สไตน์ครับผมโดยเราจะไปเริ่มที่ความไม่สมบูรณ์ของกาลิเลโอกันก่อนเลยครับกาลิเลโอนะครับเขาคือพ่อแห่งวิทยาศาสตร์สมัยใหม่นะครับผมกาลิเลโอคือคนที่ประดิษฐ์กล้องโทรทัศน์ส่องดูดาวเป็นคนแรกนะครับเขาเจอวงแหวนดาวเสาร์ดวงจันทร์ของดาวพฤหัสทั้ง4เขาเจอจุดดับบนดวงอาทิตย์นะครับเขาส่องดวงอาทิตย์จนตาบอดกาลิเลโอพยายามทำการทดลองหาความเร็วในการหล่นของวัตถุ2ชนิดนะครับที่มีน้ำหนักไม่เท่ากัน ในยุคนั้นเขาอยากจะโยนลูกเหล็ก2ก้อนนะครับที่มีขนาดเล็กและก็ขนาดใหญ่ลงมาจากตึกใบหยกนะครับแต่ตอนนั้นมันไม่มีตึกใบหยกเขาก็เลยขึ้นไปบนหอเอ็นพิซซ่าแทนนะครับเขาอยากรู้ว่ามันจะตกถึงพื้นพร้อมกันไหม อยากรู้ระยะเวลาในการตกถึงพื้นเมื่อเทียบกับระยะทางตอนแรกเขาโยนลงในฝั่งที่เป็นฝั่งเอียงนะครับเขาก็จะรู้แค่ว่ามันตกถึงพื้นพร้อมกันแต่เขาไม่สามารถวัดเวลาของการตกได้สมัยนั้นเนี่ยนาฬิกาเนี่ยมันยังไม่มีนะครับผมเขาใช้นาฬิกาน้ำกันตามภาพนะครับคือเขาจะปล่อยน้ำลงมาทีละนิดนะครับแล้วน้ำก็จะดันลูกลอยขึ้นจากนั้นลูกลอยก็จะมีเฟืองแล้วก็ไปดันเข็มต่ออีนาฬิกาน้ำเนี่ยแหละครับมันห่วยแตกมากเลยครับนาฬิกาสเกลมันหยาบเขาเลยอยากให้มันตกถึงพื้นช้ากว่านี้อีกนิดหน่อยเพื่อจะให้นาฬิกามันสามารถวัดได้แต่หากลองเอามาโยนอีกฝั่งหนึ่งของตึกนะครับเขาก็จะสามารถวัดเวลาได้ด้วยจินตนาการของเขาก็คือเอามันไหล เลียบลงไปกับตึกอีกฝั่งนี้นี่ไหลลงไปในฝั่งนี้เขาอยากให้ลูกเหล็กเนี่ยมันตกช้าลงนะครับเขาเลยจินตนาการให้หอเอนเนี่ยมันเอนลงเรื่อยๆนะครับผมแล้วเขาก็ได้สร้างเครื่องมือวัดขึ้นมาชิ้นหนึ่ง เขาทำรางแบบนี้นะครับขึ้นมาแล้วก็เอาอีลูกเหล็กเนี่ยครับไหลลงมาจากนั้นก็ทำการจับเวลาครับผมเพียงเท่านี้นะครับพอมีรางนี้ก็ทำให้ลูกเหล็กเนี่ยสามารถไหลได้ช้าลงนะครับผมและในที่สุดเขาก็สามารถพูฟได้ว่าของ2อย่างที่มีน้ำหนักไม่เท่ากันนะครับก็จะตกลงถึงพื้นพร้อมกันนะครับกาลิเลโอคือคนแรกที่ค้นพบหลักสัมพัทธภาพเป็นคนแรกด้วยนะครับไม่ใช่ไอน์สไตน์ยังไงไปดูกัน กาลิเลโอบอกว่าถ้าเราขังตัวเองอยู่ในห้องโถงของเรือขนาดยักษ์นะครับผมพร้อมข้างในนั้นมีแมงวันยุงผีเสื้อและสัตว์ปีกอื่นๆมีอ่างน้ำแล้วก็มีปลาว่ายอยู่ข้างในนะครับมีการแขวนขวดน้ำแล้วก็ห้อยหัวมันลงมาจากเพดานจากนั้นก็ทำการเจาะรูให้น้ำหยดลงพื้นนะครับผมนี่น้ำหยดลงแบบนี้จากนั้นก็หาจานมาลองข้างล่างนะครับผมลองโยนลูกเทนนิสไปมากับเพื่อนอีกคนนึงส่วนเพื่อนอีกคนนึงก็ลองกระโดดไปข้างหน้าแบบเท้าคู่ดูนะครับเขาบอกว่าไม่ว่าเรือจะหยุดนิ่งหรือแล่นด้วยความเร็วคงที่กิจกรรมในเรือจะไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยนะครับผมยังไงน้ำก็จะหยดลงจานแบบเป๊ะๆแต่ต้องตัดตอนที่เรือมีความเร่งออกไปนะครับเราจะพิจารณาเฉพาะตอนที่ความเร็วคงที่หรือว่าหยุดนิ่งเท่านั้นนะครับผม นี่คือเป็นที่มาของสัมพัทธภาพพิเศษของไอน์สไตน์นะครับซึ่งคำว่าพิเศษเนี่ยก็มาจากความเร็วคงที่นั่นเองนะครับผมตอนนั้นเขายังไม่รู้ว่าสิ่งนี้คืออะไรกาลิเลโอพูดหลักสัมพัทธภาพออกมาโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับ อีกหนึ่งในความไม่สมบูรณ์ของกาลิเลโอก็คือเขาพยายามจะวัดความเร็วแสงกับมาซิโมนะครับผู้ช่วยของเขานั่นเองนะฮะโดยทำการเปิดปิดตะเกียงแล้วก็จับเวลานะครับแต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จนะครับเพราะว่านาฬิกามันกากมากนี่คือความล้มเหลวครั้งที่หนึ่งของกาลิเลโอนะครับไม่ใช่เพราะเขาไม่มีฝีมือนะครับแต่เป็นเพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือของยุคสมัยนั้นมันไม่พร้อมนะครับผมในขณะที่ผู้คนถกเถียงกันเรื่องโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์และหมุนรอบตัวเอง30กิโลเมตรต่อวินาทีเนี่ยผู้คนก็บอกว่าเขาเหลวไหลนะครับเพราะถ้าเป็นอย่างนั้นจริงพวกเราคงอ้วกแตกนะครับเมาหัวกันหมดแล้วนะฮะแล้วก็ข้าวของก็คงกระเด็นออกนอกโลกไปหมดแล้วนะครับแต่สิ่งที่กาลิเลโอพูดออกมาโดยไม่รู้ตัวก็คือมันคือหลักสัมพัทธภาพและจุดนี้ได้กลายเป็นรากฐานให้กับไอน์สไตน์ในเวลาต่อมาเท่านั้นยังไม่พอนะครับไอแท่นไม้กระดานสำหรับการไหลของลูกเหล็กนั้นนะครับก็ได้กลายไปเป็นรากฐานให้กับนิวตันในเวลาถัดมาด้วยเช่นกันนะครับนั่นก็คือ v เท่ากับ s ส่วน t ไงเพราะรางไม้มันคือระยะแล้วก็มีการจับเวลามันก็คือ t ถูกไหมแต่กาลิเลโอเขาไม่รู้ตัวว่ากำลังทำอะไรอยู่นะแหมเรียกได้ว่าเป็นเจ้าพ่อแห่งความยิ่งใหญ่โดยไม่รู้ตัวจริงๆนะฮะในเวลาถัดมานะครับนิวตันก็ได้บอกว่าเวลานั้นคือสิ่งสมบูรณ์นะครับไม่ว่าจะวัดที่จุดใดในจักรวาลหรือว่ากาแล็กซี่หรือว่าเอกภพนะครับเวลาจะเดินเท่ากันหมดนะครับเวลาเป็น background ของทุกสิ่งนะครับและแล้วไอน์สไตน์ก็แจ้งเกิดนะครับพร้อมกับชี้เห็นความบ้งของนิวตันขนาดใหญ่นะครับเนื่องจากไอน์สไตน์บอกว่าเวลาไม่ใช่สิ่งสมบูรณ์นะเว้ยทุกคนจะมีเวลาเป็นของตัวเองซึ่งสอดคล้องกับประโยคที่ว่าคุณจะมีบิตคอยน์เมื่อถึงเวลาที่คุณคู่ควรนะครับผม ซึ่งประโยคนี้ก็เป็นไปตามกฎของไอน์สไตน์ไม่มีอะไรขัดแย้งกันสักนิดเลยนะครับและเขาคนนี้ก็มาพร้อมกับสัจพจน์ข้อสูงสุดในชีวิตของเขานั่นคือแสงเดินทางเร็วที่สุดและมีอัตราคงที่ในสุญญากาศนะครับผมไม่ว่าผู้สังเกตนั้นจะวิ่งหนีแสงหรือจะขับเครื่องบินขับไล่แสงก็ตามนะครับแสงมันจะ adapt ตัวเองให้มีอัตราเร็วคงที่เสมอและแสงยังเดินทางได้โดยไม่มีตัวกลางอีกด้วยนะครับนี่เป็นสถานะที่ประหลาดยิ่งของมันเลยนะครับเท่านั้นยังไม่พอครับแสงเนี่ยมึงว่ามันเป็นคลื่นหรือเป็นอนุภาค อ่ะเฮ้ยมาใครสายวิทย์ตอบมา อ่ะแสงเป็นอะไร แสงเป็นได้แม่งทั้งคู่เลยนะครับมันประหลาดมากเลยครับมันเป็นไปได้ยังไงนะครับแสงมีคุณสมบัติของความเป็นคลื่นก็คือแทรกสอดหักล้างเลี้ยวเบนแล้วก็มีความยาวคลื่นที่ให้เฉดสีของแสงที่ต่างกันนะครับดูได้จากการทดลอง double slit อันโด่งดังนะครับผมและมันยังเสือกเป็นอนุภาคได้ด้วยนะครับเพราะมันมีอนุภาคที่เรียกว่าโฟตอนนะครับที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกนะครับก็คือโซลาร์เซลล์นั่นเองรวมไปถึงเซ็นเซอร์แสงด้วยนะครับผมความปวดหัวเกี่ยวกับแสงนี้ยังไม่หมดนะครับหากมึงเจอกลศาสตร์ควอนตัมเนี่ยมึงเอ้ยนะครับเขาบอกเลยว่าแสงเนี่ยมีสถานะเป็น superposition นะครับผมที่เวลาที่เราไม่สนใจมันเนี่ยมันก็จะกลายเป็นคลื่นนะครับก็คือติดกันเป็นพืดนะครับผมแต่หากเราจ้องมันมันจะกลายเป็นอนุภาคแทนนะครับอ่ะไอสัตว์ มึงเอ้ยงงไปกันใหญ่ละ เรื่องควอนตัมนะครับมันเกินจินตนาการของพวกเราไปเยอะมากนะครับผมขอย้อนกลับไปที่สัมพัทธภาพนิดนึงนะครับ หากพูดถึงไอน์สไตน์เนี่ยมันก็จะมี3คำดังนี้ 1 คือ space ก็คือสถานที่แต่ละแห่งบนโลก 2 ก็คือ time ก็คือมิติที่4นะครับมีอดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคต 3 ก็คือ space time คือกาลและอวกาศครับหรือสิ่งที่ยึดโยงดวงดาวต่างๆให้โคจรรอบกันนะครับข้อนี้เนี่ยจะไม่เกี่ยวกับคลิปนี้นะครับเพราะว่ามันเกินเนื้อหาไปนิดนึงนะครับผมจะนำเสนอเพียงแค่ space แล้วก็ time เท่านั้นก็พอนะครับคือข้อ 1 กับข้อ 2 วันนี้ผมจะไม่พูดถึง space time นะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวแบบ 7 ชั่วโมงอะไรเงี้ยหากอยากทราบเพิ่มเติมนะครับไปอ่าน Interstellar ได้นะครับผมว่าแล้วก็ไปเริ่มที่ข้อแรกกันเลยฮะคนที่ถือบิตคอยน์นั้นคุณกำลัง cheat on space นะครับในยุคของนิวตันผู้ยิ่งใหญ่นะครับเขาเป็นผู้ให้กำเนิดทฤษฎีเกี่ยวกับแรงและก็การเคลื่อนที่นั่นก็คือ F เท่ากับ ma นั่นเองนะครับแรงคือมวลคูณกับความเร่งมีมวลจึงเกิดการเคลื่อนที่เมื่อไม่มีมวลก็ไม่สามารถเกิดการเคลื่อนที่ได้นะครับมันเป็นอากาศธาตุนะครับมันจะ move ได้ยังไงกันถูกไหมฉะนั้นแล้วมีมวลจึงเกิดระยะทางนะครับนิวตันบอกว่าโลกดูดเราเข้าไปแกนกลางของโลกที่ความเร็ว 10 เมตรต่อวินาทีนะครับแต่แล้วในปี 1905 นะครับไอน์สไตน์ก็ตีพิมพ์ผลงานชิ้นโบแดงแสลงใจที่คว่ำนิวตันลงกับพื้นนะครับโดยเฉพาะเรื่องของแรงดึงดูดไอน์สไตน์บอกว่าไม่มีสิ่งใดเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าแสงสมมติว่ามีคนคิดจะสร้างยานอวกาศที่เทพมากนะครับวิ่งไวเท่าความเร็วแสงคือ 300,000 เมตรต่อวินาทีซึ่งในทางทฤษฎีแล้วมันไม่สามารถทำได้นะครับผมอย่างเก่งก็แค่อาจจะได้แค่ 80% ของความเร็วแสงนั่นก็คือ 0.8 ของค่า c นะครับทำไมยานเทพนี้ถึงวิ่งที่ 100% ของความเร็วแสงไม่ได้ มันติดตรงไหนมันติดที่ มวลสัมพัทธภาพไงล่ะครับผมไอน์สไตน์บอกว่าวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่นะครับจะมีมวลเพิ่มขึ้นมากกว่าวัตถุที่กำลังหยุดนิ่งนะครับแต่เราไม่สามารถเอาวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่อยู่มาชั่งกิโลได้นะครับผม อ่ะ ก็ขอบคุณนะก็ถูกของมึงอ่ะท่านั้นยังไม่พอนะครับไอน์สไตน์ยังบอกอีกว่าวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่นะครับจะเกิดการหดสั้นลงนะครับในทิศทางเดียวกับการเคลื่อนที่อันนี้ไม่ใช่ควยหดนะครับผมโทษที อย่าเข้าใจผิดนะกลับมาที่มวลสัมพัทธภาพนิดนึงนะครับเราไม่สามารถสร้างยานให้วิ่งเท่าความเร็วแสงได้เพราะยิ่งเคลื่อนที่เร็วเท่าไหร่มวลของเราก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นเท่านั้นนะครับผมพอมวลเพิ่มขึ้นก็ต้องใช้พลังงานในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับนั่นแปลว่าคุณมีมวลมหาศาลจากนั้นคุณจะต้องใช้พลังงานในการเคลื่อนที่ที่มีค่าอนันต์หรือว่า infinity นะครับซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับ แต่ Bitcoin นะครับเป็นสิ่งที่สามารถเคลื่อนที่ได้เท่าความเร็วแสงเป๊ะเลยนะครับผมและในที่สุดกูก็เข้าประเด็นสักทีนะครับ Bitcoin คือการ move value ที่มีความเร็วเท่ากับแสงเป๊ะๆเลยนะครับเนื่องจาก Bitcoin มัน move ไปในสาย fiber optic นะครับผมหรือว่าใยแก้วนำแสงนั่นเองนะครับนึกถึงเวลาที่คุณส่ง Bitcoin จากไทยไปอเมริกานะครับ Bitcoin คุณจะวิ่งด้วยความเร็วแสงเลยนะนี่คือจุดที่คุณกำลัง cheat on space นะครับผมเพราะตามทฤษฎีแล้วเนี่ยไม่มีอะไรวิ่งได้เท่าความเร็วแสงนอกเสียจากแสงเสียเองนะครับผมแต่ Bitcoin ทำได้นะครับเพราะ Bitcoin เป็น moving value network ที่ขี่อยู่บน layer ของแสงอีกทีหนึ่งมันเหมือนกับการที่คุณขายบ้านที่ประเทศไทยนะครับแล้วคุณก็ได้เงินมาก้อนหนึ่งใช่ป่ะจากนั้นคุณก็ส่งเงินก้อนนั้นด้วยระบบบิตคอยน์ให้เพื่อนที่อเมริกาแล้วเพื่อนคุณที่อเมริกาก็เอาเงินไปซื้อบ้านที่อเมริกานะครับมันเหมือนกับการที่คุณส่งบ้านทั้งหลังผ่านสาย fiber optic จากไทยไปอเมริกาด้วยความเร็วแสงนะครับผมคนฝั่งนั้นจะได้รับทันทีเร็วไวทันใจจากนั้นคุณลองจินตนาการว่าคนรับกับคนส่งอยู่คนละดวงดาวกันสิเราจะส่ง value ข้ามดวงดาวเราก็ทำได้นะครับหากเราสามารถมี transmitter กับ receiver ได้นะครับผมไม่ว่าจะระยะทางเท่าใดมันจะวิ่งด้วยความเร็วแสงเสมอทำไมถึงแหกกฎของไอน์สไตน์เพราะเราใช้ความเป็น native digital ของ Bitcoin ให้เกิดประโยชน์นะครับผมผู้คนจำนวน 99% บนโลกใบนี้เนี่ยมักจะกังขาว่า Bitcoin เนี่ยมันจับต้องไม่ได้มันเสี่ยงแต่ Bitcoiner กลับมองตรงกันข้ามนะครับเพราะว่าความเป็น native digital ตั้งแต่กำเนิดของมันเนี่ยแหละครับเป็นสิ่งที่ดีมหาศาลเลยนะครับไม่ใช่มาปลอมแบบทองคำนะครับที่มีความเป็น native physical แต่เสือกจะดันดัดจริตเป็นดิจิตอลผ่านระบบ banking สุดท้ายเป็นไงฮะก็ corrupt กันเห็นๆนะครับผมลองศึกษาประวัติศาสตร์การเงินสิครับคุณก็จะเห็นสิ่งเหล่านี้ความเป็น native digital ของ Bitcoin นะครับทำให้คนที่ถือ Bitcoin เกิดการ cheat on space กล่าวคือเขาสามารถ move value ไปลงที่ใดก็ได้ด้วยความเร็วแสงนะครับเพราะความเป็นดิจิตอลนั้นทำให้มันไม่มีมวลนะครับมันเลยไม่เข้ากฎสัมพัทธภาพ หรือไม่ติด mass relativity นั่นเองนะครับผมมวลกับพลังงานคือสิ่งเดียวกันตามสมการ E เท่ากับ mc square นะครับผมมวลกับพลังงานคือสิ่งเดียวกัน มันแปลงไปแปลงมาได้ คุณเชื่อไหมว่าด้วยสมการนี้เนี่ยเราสามารถต้มน้ำให้เดือดได้ด้วยทรายเม็ดเดียวนะครับผมหากเรารู้วิธีการดึงพลังงานของมันออกมา บิตคอยน์ไม่มีมวลและเคลื่อนที่ได้เท่าความเร็วแสง แต่สิ่งที่สำคัญก็คือบิตคอยน์มี energy และ value ขี่อยู่บนนั้นด้วยนะครับผม ไอ้เหี้ย มันเป็นไปได้ยังไงนะครับ ก็ไหนว่าไอน์สไตน์บอกว่า E เท่ากับ mc square ไง มวลกับพลังงานคือสิ่งเดียวกัน แปลงไปแปลงมาได้ แต่บิตคอยน์ไม่มีมวล แล้วยังจะเสือกมีพลังงานสิงอยู่ พลังงานคืออะไร พลังงานมาจากไหนคำตอบก็คือพลังงานที่สิงอยู่บนบิตคอยน์นั้นนะครับ คือพลังงานส่วนเกินของมนุษย์นั่นเองนะครับ พลังงานส่วนเกินก็คือ value ซึ่ง value ก็คือ time นั่นเอง มันคือเวลาส่วนเกินของมนุษย์ที่เป็นนามธรรม แล้วหาสถานที่สิงไปเรื่อยๆ เพื่อให้มันมีความเป็นรูปธรรมจับต้องได้ครับผม มันเป็นสิ่งที่ไหนบ้าง ก็เกลือ วัว หอยเบี้ย เงินพดด้วงทองคำธนบัตร หุ้น สิ่งปลูกสร้างอสังหาริมทรัพย์พูดง่ายๆก็คือ เมื่อมนุษย์ทำงานแล้วเกิดคุณค่าต่อผู้อื่น มันจะเกิด value หรือว่าพลังงานหรือว่า time นะครับ ไปเก็บไว้ในวัตถุวัตถุหนึ่งที่ทำหน้าที่เป็น money นะครับผมหากอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมให้ไปดูเรื่อง Network War นะครับ Bitcoin อนุญาตให้ value energy แล้วก็ time ส่วนเกินของมนุษย์เนี่ยขึ้นมาสิงอยู่บนคลาวด์แล้วก็ move ไปมาด้วยความเร็วแสง โดยที่ไม่ต้องมีมวลมาเกี่ยวข้องเลยครับ นี่คือการแหกกฎการเคลื่อนที่ใน space อย่างแรงเลยนะครับผม และสิ่งที่ทำหน้าที่ในการ convert value energy หรือว่า time ของมนุษย์เนี่ยให้มาสิงขึ้นบน layer ของแสงได้นะครับ คืออะไร ตอบคือ miner ยังไงล่ะครับผม เพราะ miner นะครับคือจุดเชื่อมระหว่างโลกจริงกับโลกเสมือน เพราะ miner ทำหน้าที่เป็น ADC นั่นก็คือการ convert analog to digital นะครับผม เพราะ value ที่สิงอยู่บนทรัพย์สินประเภทต่างๆเนี่ยครับมันเป็น analog อยู่ มันเป็น physical อยู่ มันจับต้องได้อยู่ครับ นั่นเนี่ยคือ analog ฉะนั้น value ที่สิงอยู่บนวัตถุเหล่านี้นะครับจะต้องถูก convert เสียก่อน และ miner คือคนที่ทำหน้าที่นั้นครับผม เพราะฉะนั้น miner จึงต้อง burn energy ทิ้งนะครับเพื่อทำการ synchronize ให้ energy ในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยเข้าไปอยู่ในโลกเสมือนครับ แต่ที่คนไม่รู้อิโหนอิเหน่เสือกมาบอกว่าจะเอา miner ของ Bitcoin ออก เพราะว่ามันเปลืองไฟ โถไอ้ควาย ถ้ามึงเอา miner ออกนะครับ มึงจะ convert พลังงานอนาล็อกไปสู่ดิจิตอลได้ยังไง ถ้ามึงเอา miner ออกพลังงานของโลกจริงกับโลกเสมือนจะไม่ยึดโยงกันอีกต่อไป ผลลัพธ์ก็คือพังเท่านั้นครับผมอนาล็อกคืออะไรดิจิตอลคืออะไร ตอบ อนาล็อกคือสิ่งที่มีความต่อเนื่องทางเวลาครับผม อย่างเช่นน้ำหนักตัวของคุณเนี่ย จริงๆ น้ำหนักตัวของเราเนี่ยมันมีตัวเลขอยู่ทุกเวลาถูกไหมไม่ว่าเวลาไหนวินาทีใดก็ตาม มันจะมีค่าค่าหนึ่งเสมอ เช่น ผมน้ำหนัก 63 กิโลใช่ป่ะในตอนชั่งเมื่อเช้า แต่ในความเป็นจริงแล้วน้ำหนักตัวของเราอาจจะ 62.5 ตอนที่ท้องว่าง หรือว่า 63.7 ตอนที่แดกอิ่มๆมาก็ได้ถูกปะมันมีค่าตลอดเวลา มันขึ้นขึ้นลงลงตลอดเวลา ถึงแม้เราจะไม่ได้ชั่งก็ตามนะครับ คือน้ำหนักของเราทั้งวันเนี่ยมันไม่ได้เท่ากัน ไม่ว่าช่วงเวลาใดเราก็จะมีน้ำหนักอยู่เลขหนึ่งเสมอนะครับ แค่เราไม่ได้ชั่งเท่านั้นเอง ฉะนั้นน้ำหนักตัวของเราก็คือข้อมูลอนาล็อกนะครับ คือจะมีความต่อเนื่องทางเวลาแบบ sine wave นะครับ แต่เราสามารถแปลงค่าน้ำหนักของเราครับให้เป็นข้อมูลดิจิตอลได้ครับด้วยการ sampling การ sampling คืออะไร มันคือการวัดค่าและมี period ของเวลามาเกี่ยวข้องนะครับผม การที่เราวัดน้ำหนักทุกๆ 1 ชั่วโมง จับเวลาเลยพอครบ 1 ชั่วโมงก็ไปชั่งกิโลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิโลเข็มหรือว่ากิโลดิจิตอลก็ตาม แล้วเราก็ทำการบันทึกข้อมูลไว้ อย่างเช่น สมมุติน้ำหนักตัวผม ในชั่วโมงแรกผมไปชั่งได้ 63.5 กิโล ชั่วโมงที่2นะครับไปชั่งได้ 63.2 ชั่วโมงที่ 3 ได้ 63.0 ชั่วโมงที่ 4 ได้ 62.7 ชั่วโมงที่ 5 ได้ 62.5 อ่ะไอสัตว์กูเป็นเอดส์หรือเปล่าเนี่ยน้ำหนักกูลดตลอดเลย นี่เรียกว่าการ sampling ทุกๆ 1 ชั่วโมงครับ มันคือข้อมูลดิจิตอลแล้วนะครับผม จากน้ำหนักของผมที่อยู่ในตัวของผมทุกเวลานะครับมันเป็นข้อมูลอนาล็อก แต่พอทำการ sampling ทีเนี้ยน้ำหนักของผมก็กลายเป็นข้อมูลดิจิตอลทันที นี่คือหน้าที่ของ miner นะครับคือการแปลงพลังงานอนาล็อกไปเป็นดิจิตอลนะครับนี่คือจุดที่เป็น proof of work ของ miner ซึ่งจะขาดไม่ได้เลยนะครับ ถ้าขาดไปแล้วระบบพังทันทีนะครับ ระบบจะไม่ยึดโยงกับพลังงานอีกต่อไป มันจะไม่ sync กันระหว่าง 2 โลกนะครับผม หากไม่มี proof of work มันก็จะไม่ work เพราะมันจะไม่มีคน proof proof of work คือสิ่งที่สำคัญมากไม่ว่าจะระดับบุคคลหรือว่าระดับประเทศนะครับผม มึงว่าอเมริกาที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาทุกวันนี้เพราะอะไร เพราะอเมริกามี proof of work ไง proof of work ของอเมริกามีอะไรบ้างครับ ก็เหยียบดวงจันทร์เทคโนโลยี ทหารกองทัพนิวเคลียร์นะครับผม โดยเฉพาะกองทัพกับนิวเคลียร์เนี่ยนี่คือ proof of work ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขาเลยครับ มันใช้เงินมหาศาล ทดลองระเบิดมานับครั้งไม่ถ้วนระดมสมองกันอย่างหนักในการพัฒนา จนทำให้มัน work ขึ้นมาได้จริงๆนะครับ แล้วก็เอาสิ่งที่ work นะครับไปลงที่ฮิโรชิมากับนางาซากินะครับเพื่อเป็นการโชว์ proof นะครับผมถามว่าทุกวันนี้มึงยังมีอยู่ไหมนิวเคลียร์มีนะครับมีทั้งอเมริการัสเซียและก็หลายประเทศนะครับแต่เขาไม่ได้เอามายิงใส่กันนะครับทุกประเทศทำเพื่อโชว์ proof of work ของตัวเองกันเฉยๆนะครับกองกำลังทหารต่างๆ ก็คือ proof of work ของประเทศมหาอำนาจนะครับผมสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็น proof of work ที่จะต้อง burn ด้วยเลือดเนื้อ burn เงินมหาศาลนะครับแต่ยุคใหม่เหล่านี้มี miner นะครับผมซึ่งเป็น proof of work ของ Bitcoin นะครับไม่จำเป็นต้องเสียเลือดเสียเนื้อกันอีกต่อไป ไม่จำเป็นต้องรบราฆ่าฟันกันอีกนะครับแต่เรา burn พลังงานแทน ซึ่งดีกว่า proof of work ที่เสียเลือดเสียเนื้อเป็นไหนๆเลยนะครับ คนที่ถือ Bitcoin คุณกำลัง cheat on time ครับผม คนที่ถือ Bitcoin คุณกำลังโกงเวลาอยู่ แล้วเวลาคืออะไร อริสโตเติลบอกว่าเวลาคือหน่วยวัดการเปลี่ยนแปลงนะครับ หากไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็ไม่เกิดเวลา แต่นิวตันก็เห็นแย้งนะครับ บอกว่าเวลาคือหน่วยวัดการเปลี่ยนแปลงก็จริงอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ยังไงเวลาก็เดินนะครับ เวลาคือฉากหลังของเอกภพมันแยกออกมาจากทุกสิ่ง ไม่เกี่ยวข้องกับอะไรเลย เวลามันเดินของมันไปเรื่อยๆ ไม่สนหีสนแตดใดๆครับผม ไอน์สไตน์เห็นแย้งครับ บอกว่าเวลาคือหน่วยวัดความเปลี่ยนแปลงที่ยืดหดได้นะครับผมมัน mix เข้าไปกับทุกสิ่งในเอกภพครับ ศัพท์เทคนิคเรียกว่า time dilation ครับผม เมื่อไอน์สไตน์ออกมาบอกแบบนี้ก็ทำให้เกิดการทดลองต่างๆ มากมายนะครับ ที่พยายามจะแหกหน้าไอน์สไตน์นะครับ ทั้ง Haefele Experiment กับ Lossy Hall Experiment นะครับ อันโด่งดังนะครับ ที่จะโชว์ time dilation กับ length contraction และทุกการทดลองก็สรุปได้เหมือนกันหมดนะครับว่า ไอน์สไตน์พูดถูก เวลาของดวงดาวบางดวง 1 ชั่วโมงเนี่ยอาจจะเท่ากับเวลาบนโลก 7 ปีเลยก็ได้นะครับผม หากดาวดวงนั้นอยู่ใกล้หลุมดำ หากอยากศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ไปอ่านได้ในหนังสือ The Order of Time นะครับ นิวตันบอกว่าทุกการเคลื่อนที่จะต้องมี friction หรือว่าแรงเสียดทานนะครับผม ไม่ว่าคุณจะดันกล่องไปบนพื้น แล้วก็จะมีแรงเสียดทานสวนมาเสมอ ไม่ว่าพื้นจะลื่นเพียงใดก็ตามนะครับ มันก็จะมีแรงเสียดทานเสมอ หรือแม้กระทั่งคุณขับรถล้อรถของคุณก็จะกลิ้งไปบนถนนถูกไหมแต่ถึงกระนั้นก็ยังมีแรงเสียดทานกระทำต่อล้อของคุณอยู่ดีนะครับ หรือคุณจะขับเครื่องบินนะครับ แรงเสียดทานบนพื้นไม่มี แต่มันก็จะมีแรงเสียดทานลมอยู่ดีนะครับ ศัพท์เทอร์โมไดนามิกเขาเรียกว่า drag wind นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนที่แบบไหนก็จะต้องมีแรงเสียดทาน ไม่ว่าคุณจะเคลื่อนที่ผ่าน space จากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง หรือเคลื่อนที่ผ่านกาลเวลา การเคลื่อนที่ผ่านกาลเวลาคืออะไร คุณเคยใส่ทองไว้ 10 ปีไหม จากนั้นคุณก็เอาไปขาย แล้วเวลาชั่งน้ำหนักเนี่ยคุณก็จะพบได้ว่า น้ำหนักทองมันหายไป เฮ้ยมันหายไปจริง ๆ ถึงแม้ว่ามันจะหายไปนิดเดียว แต่มันก็หายไปนะครับ และมันหายไปไหน มันหายได้ยังไง ไม่ใช่เพราะว่าตาชั่งของร้านทองไม่ตรงนะครับ แต่น้ำหนักของทองมันหายไปจริง ๆ นี่คือจุดแสดงให้เห็นว่าไม่มีวัตถุใดที่จะเคลื่อนที่ข้ามผ่านกาลเวลาโดยที่ไม่สูญเสียมวลเลย แต่สิ่งที่เป็นประเด็นสำคัญที่สุดก็คือการรักษา value ข้ามผ่านกาลเวลาอันนี้เนี่ยนะครับ เกือบทุกสิ่งเนี่ยมีปัญหาหมดเลยนะครับ เพราะ friction มันไม่ได้กัดกินแค่มวลอย่างเดียวนะครับ มันยังกัดกินมูลค่าของวัตถุด้วย กาลเวลาทำให้วัตถุสิ่งของเปลี่ยนแปลงไป กาลเวลามันกัดกร่อน เพราะฉะนั้นเราสามารถพูดได้ว่าไม่มีวัตถุใดที่จะคงสภาพสมบูรณ์ได้ 100%เมื่อเดินทางข้ามผ่านกาลเวลา จากอดีตมาสู่ปัจจุบัน หรือปัจจุบันไปสู่อนาคตนะครับ มันจะต้องมี loss ที่เกิดจากการเคลื่อนที่ไม่ว่าการเคลื่อนที่ผ่าน space หรือเคลื่อนที่ผ่าน time แต่สิ่งนี้จะไม่เกิดขึ้นกับบิตคอยน์นะครับ เพราะความเป็นดิจิตอลของมันจึงทำให้มันหลบหลีกการกัดกร่อนของเวลาได้นะครับ ด้วยเหตุนี้นะครับมันจึงเป็นสมการของบิตคอยน์คือ 1 BTC เท่ากับ 1 BTC นั่นเองนะครับ ด้วยคุณสมบัติความเป็นดิจิตอลของ Bitcoin แล้วทำให้มันสามารถเคลื่อนที่ข้ามผ่านกาลเวลาได้โดย loss เป็นศูนย์ครับผม ไม่ว่าระยะของกาลเวลาจะเป็น 1,000 ปี หรือว่า 10,000 ปีก็ตาม ด้วยคุณสมบัตินี้นะครับจะทำให้ 1 BTC เท่ากับ 1 BTC เสมอ นี่คือการแหกกฎของเวลาครั้งยิ่งใหญ่นะครับ ฉะนั้นจึงนำมาสู่ข้อ 3 นะครับ ก็คือคนที่ถือ Bitcoin กำลัง cheat on space and time ไปพร้อมๆกันครับ Bitcoin เคลื่อนที่ได้เร็วกว่าทุก engine บนโลกครับผม Bitcoin เคลื่อนที่ผ่านกาลเวลาได้โดย loss หรือ friction เนี่ยเป็นศูนย์เพื่อนๆหลายคนกำลังจะบอกว่าไอ้ห่าพี่ชิดแม่งเป็นใครวะเก่งกว่าไอน์สไตน์เหรอวะ ไม่นะครับ แต่สมการของไอน์สไตน์ก็ยังมีความไม่สมบูรณ์อยู่เหมือนกันนะเขาตายหาไปซะก่อนที่จะเดินทางเข้าสู่ยุคดิจิตอลนะครับเขาเกิดในยุคอนาล็อก ไม่ทันได้สัมผัสยุคดิจิตอลนะครับ นักวิทยาศาสตร์ทุกคนมีทฤษฎีที่บกพร่องด้วยกันทั้งนั้นนะครับ เป็นเรื่องปกติถูกท้าทายแนวคิดเป็นเรื่องปกติครับผม ความไม่สมบูรณ์ของไอน์สไตน์คืออะไร คุณเคยได้ยินปรากฏการณ์เสาไม้กับยุ้งฉางไหม Pole Barn Paradox แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็น twin paradox นะครับ คือหากมีฝาแฝด2คนนะครับ เราจะให้อีกคนหนึ่งอยู่บนโลก แล้วก็ให้อีกคนหนึ่งขี่จรวดออกนอกโลกไปนะครับ ด้วยความเร็ว 0.8 c เมื่อฝาแฝดทั้งสองกลับมาพบกันอีกครั้ง เราจะเห็นได้ว่าแฝดคนที่อยู่บนโลกนั้นจะมีอายุที่แก่กว่าแฝดที่เดินทางในจรวดนะครับผม ความแตกต่างของอายุนี้เกิดขึ้นจริงนะครับตามทฤษฎี time dilation นะครับเนาะแต่ปัญหาที่สำคัญก็คือว่าความแก่ชราของแฝดที่อยู่บนโลกนั้นนะมันเกิดขึ้นตอนไหนกันแน่ ตอนเร่งความเร็วออกจากโลกหรือเปล่า หรือว่าตอนขี่จรวดด้วยความเร็ว 0.8 c หรือตอนชะลอความเร็วเพื่อวกกลับ หรือว่าตอนเร่งความเร็วเพื่อวกกลับอะไรเงี้ยครับผมซึ่งสมการของไอน์สไตน์นะครับก็ยังมีปัญหาณจุดนี้อยู่นะครับผมจริงๆมีอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่เป็นปัญหาให้กับไอน์สไตน์ถึงกับอุทานออกมาบอกว่า oh shit คือในขณะที่เขาออกทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปนะครับ เขาได้ใส่ cosmological constant ก็คือค่าคงที่จักรวาล ลงไปในสมการของเขาด้วยนะครับ แต่พอภายหลัง Hubble ได้ค้นพบว่า เฮ้ย เอกภพมันขยายตัวตลอดเวลานะ ทีนี้ไอน์สไตน์ถึงกับเดินทางไปหา Hubble เลยนะครับ แล้วก็ไปถามว่า เฮ้ย มันจริงหรือวะ ชิบหายแล้วกูมีปัญหากับ e lambda ตรงกลางนี้ซะแล้วนะครับผม Bitcoin เป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เราสามารถโกงในโดเมน Space และก็ Time ได้นะครับผม มันเป็นเหมือนกับการอัปโหลด value ขึ้นคลาวด์ไว้แล้ว เราสามารถ sync ลงตรงไหนของ Space ก็ได้ หรือว่า sync ลงตรงไหนของ Time ณจุดเวลาไหนของเวลาก็ได้ โดยปกติแล้วข้อมูลทุกชนิดบนคลาวด์จะไม่สามารถ sync value ออกมาได้นะครับผมยกเว้นข้อมูลบัญชีของธนาคารนะครับ ที่เราจะสามารถ sync value ออกจากตู้ ATM ได้นั่นเอง นั่นก็คือธนบัตร แต่ธนบัตรของธนาคารเองก็มี friction ในแกน time สูงมากนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นธนบัตรและตู้ ATM ก็กำลังจะหายไปด้วยฮะทองคำเองก็มี friction ในแกน space และก็ time เหมือนกันนะครับ ไม่มีอะไรที่ perfect เท่า Bitcoin อีกแล้ว พลังงานและ value ที่สิงอยู่ใน Bitcoin Network นั้นมากมายมหาศาล แต่ Bitcoin นี้เสือกไม่มีมวล มัน carry พลังงานได้ยังไง มันต้องมีมวลสิถึงจะมีพลังงานได้ตามสมการ E เท่ากับ mc square นะครับ แหกกฎแล้วอีกหนึ่ง พี่ชิตบอกว่า Bitcoin จะเป็นสถานที่เก็บ value ของมนุษย์ตั้งแต่อดีต มาจนถึงปัจจุบัน และปัจจุบันไปจนถึงอนาคต อันนี้หมายความว่ายังไง value ของมนุษย์ในอดีตมันไปอยู่ตรงไหน ก็อยู่ในตึกรามบ้านช่องที่ดินทองคำหุ้น และทรัพย์สินอื่นๆทั้งหลายนั่นแหละครับผมอธิบายให้เห็นภาพก็คือให้คุณย้อนกลับไปในวันที่เป็นจุดเริ่มต้นของอารยธรรมมนุษย์นะครับคิดย้อนกลับไปในวันที่มนุษย์ทุกคนไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลยทุกคนเท่ากันหมดไม่มีตึกใหญ่ๆไม่มีคนรวยโอเคไหมจากนั้น มันก็จะมีคนขยันหรือคนฉลาดกว่าเพื่อนนะครับที่ทำงานเก็บหอมรอมริบแล้วก็ เริ่มสะสมเงินได้มากขึ้น พอคนนี้ตายเงินที่สะสม ก็ตกไปสู่ทายาทรุ่นถัดไป จากนั้นทายาทเจนที่2ก็ทำงานหาเงินเก็บหอมรอมริบจนซื้อบ้านซื้อทองได้พอคนนี้ตายเขาก็ส่งต่อบ้านแล้วก็เงินทองมาสู่ทายาทรุ่นถัดไป จากนั้นทายาทเจนที่3ก็ทำงานเก็บหอมรอมริบจนขายบ้านแล้วก็เปลี่ยนเป็นตึก4ชั้น พอคนนี้ตายเขาก็ส่งต่อทรัพย์สินให้ทายาทรุ่นถัดไปจากนั้นทายาทเจนที่4ก็ทำงานหาเงินเก็บหอมรอมริบจนขายตึก4ชั้นแล้วก็เปลี่ยนเป็นตึก12ชั้นพอคนนี้ตายเขาก็ส่งต่อให้ทายาทรุ่นถัดไปแล้วก็ตายห่าแล้วก็ส่งต่อแล้วก็ตายห่าแล้วก็ส่งต่อแบบนี้ไปเรื่อยๆไม่รู้กี่เจนแล้วทีเนี้ย wealth มันก็จะถูก collect แล้วก็ให้บวมขึ้นบวมขึ้นบวมขึ้นเรื่อยๆคุณจะสังเกตได้ว่าความมั่งคั่งที่สั่งสมต่อกันมานะครับมันจะไปกองอยู่ที่ทรัพย์สินต่างๆ value มันจะบวมขึ้นบวมขึ้นและ value มันจะขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับผมยิ่งส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นไปเรื่อยๆก็ยิ่งมีความมั่งคั่งมากขึ้นเรื่อยๆแล้วสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะคนคนเดียวนะครับมันเกิดขึ้นกับมนุษย์เกือบๆทุกคนในวันที่บิตคอยน์ถือกำเนิดขึ้นมานะครับแล้วมันกำลังทำการสูบเอา value หรือว่าความมั่งคั่งที่แฝงอยู่ในทรัพย์สินต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทองคำตึก12ชั้นอันนั้นหุ้นแล้วก็อสังหาเงินฝากที่ส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นนะครับ value บางส่วนจะถูกสูบเข้าไปและก็สิงอยู่ในบิตคอยน์ครับนี่เป็นที่มาของคำว่าบิตคอยน์จะกลายเป็นสถานที่ในการเก็บ value ของมนุษย์ และในปัจจุบันนี้นะครับมนุษย์ที่กำลังทำงานหาเงินกันงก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 นั้นนะครับพวกเขากำลังจะเก็บ value จากการทำงานใส่เข้าไปใน Bitcoin สมทบเพิ่มเข้าไปอีกฉะนั้น value ใน Bitcoin ก็จะบวมขึ้นเรื่อยๆนี่จึงเป็นไปตามสิ่งที่ Michael Saylor ได้พูดไว้นะครับว่า Bitcoin is going up forever นะครับยิ่งมีมนุษย์เกิดขึ้นมายิ่งทำให้ value ใน Bitcoin นั้นบวมขึ้นบวมขึ้นยิ่งมีคนเกิดในเจนถัดๆไป value ใน Bitcoin ก็จะยิ่ง add up เข้าสู่ Bitcoin มากขึ้นทุกวันนะครับผมหนทางเดียวที่จะหยุดการบวมขึ้นของ value ใน Bitcoin ได้ก็คือให้มนุษย์ทุกคนหยุดเกิดหยุดเย็ดกันหยุดทำงานแล้วก็หยุดแดกด้วยนะครับเพราะการแดกคือการไปกิน value ของคนอื่นถูกไหมซึ่งมันก็คือการ add up value เหมือนกันหนทางเดียวที่จะหยุดการบวมขึ้นของ value ใน Bitcoin ได้คือมนุษย์ทุกคนจะต้องนอนเฉยๆครับแล้วก็ตายห่าไปพร้อมๆกันครับซึ่งไม่มีวันเป็นไปได้นะครับผมนี่เป็นที่มาของคำพูดของพิชิตที่ว่า Bitcoin จะเป็นสถานที่เก็บ value ของมนุษย์ตั้งแต่อดีตไปจนถึงปัจจุบันและปัจจุบันไปจนถึงอนาคตนะครับผม Bitcoin มันได้เกิดขึ้นมาแล้ว มันหยุดไม่ได้ และมันไม่มีวันที่จะหายไป มันเป็น chain reaction มันเป็นเหมือนปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันในดวงอาทิตย์นะฮะที่มีไฮโดรเจน 4 ตัวฟิวชันกันเป็นธาตุใหม่ก็คือฮีเลียม นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมดวงอาทิตย์ถึงบวมขึ้นเรื่อยๆทุกวันนะครับ ดวงอาทิตย์นั้นจะสว่างขึ้น 10% ทุกๆ 1,000 ล้านปีนะครับ ดวงอาทิตย์จะบวมขึ้นเรื่อยๆ จนกลืนกินดาวพุธและก็ดาวศุกร์นะครับผม หลังจากนั้นโลกของเราก็จะอยู่ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันร้อนเกินไป เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นในเวลา 4 billion year นะครับ และจะมีอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับที่จะเป็นตัว catalyze ให้โลกของเรานั้นมันอยู่ไม่ได้ก็คือการชนกันของกาแล็กซี่ทางช้างเผือกกับแอนโดรเมดานะครับผม ซึ่งการชนกันนี้จะเกิดขึ้นใน 4.5 billion year นะครับ และความเร็วในการเคลื่อนที่ของแอนโดรเมดาที่มาหาเราก็คือ 110 กิโลเมตรต่อวินาทีนะครับ เราจะเห็นมันสว่างมากขึ้นเรื่อยๆ เราจะเห็นขนาดปรากฏของมันใหญ่ขึ้นทุกวัน หากมนุษย์ยังก้มหน้าก้มตาทำงานหนีเงินเฟ้อ ผู้คนคงไม่มีเวลาที่จะคิดแก้ปัญหาใหญ่ระดับนี้ได้ถูกไหมฮะ ซึ่งมันจะนำมาสู่การสูญพันธุ์ของมวลมนุษยชาติอีกครั้ง ตอนนี้โลกของเราเนี่ยรู้กระจ่างเกี่ยวกับทฤษฎีของนิวตัน และเราก็รู้กระจ่างเกี่ยวกับทฤษฎีของไอน์สไตน์ แต่เรารู้เรื่องราวของควอนตัมเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น แล้วยังมีอีกส่วนหนึ่งที่เรายังไม่รู้หาเลยเกี่ยวกับมันเลยนั่นก็คือเรื่องของคลื่นความโน้มถ่วงครับ หากเราทราบเรื่องนี้ครับจะทำให้เราควบคุมแรงโน้มถ่วงได้นะครับผมและเราก็จะทราบถึงจุด singularity หรือสิ่งที่อยู่ใจกลางหลุมดำได้นะครับ เพราะว่าหลุมดำนั้นเป็นใจกลางของกาแล็กซี่ทุกกาแล็กซี่นะครับผมเราเกิดช้าไปเลยไม่ทันยุคของการสำรวจทะเล เราเกิดเร็วไปเลยไม่ทันยุคของการสำรวจดวงดาว แต่เราเกิดมาณจุดนี้เพื่อแก้ปัญหาระบบทางการเงินนะครับผม fix the money fix the world พี่ชิตบอกไว้ว่า Bitcoin จะทำให้คุณ cheat on space and time นะครับผมคุณเชื่อในสิ่งที่พี่ชิตนำเสนอไหมครับ หากคุณเชื่อเราก็ไปศึกษาหาความรู้กันต่อ แต่ถ้าหากคุณไม่เชื่อ ผมก็ขอให้คุณโชคดีครับ